การวิจัยเพื่อการอนุรักษ์ และศึกษาการใช้พื้นที่สำคัญ core area ของนกเงือกในกลุ่มป่าประเทศไทย ระหว่างกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ และมูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือก มูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือก ได้ดำเนินงานสนับสนุนงานวิจัยนกเงือกในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และนักเรียนให้มีความสนใจในการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับชีววิทยา นิเวศวิทยาของนกเงือก และทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ สัตว์ป่า รวมไปถึงเป็นศูนย์ประสานงานการศึกษา การฝึกอบรม การวิจัยเกี่ยวกับนกเงือก ในระดับนานาชาติ ดังนั้น เพื่อขยายความร่วมมือทางวิชาการไปยังส่วนภูมิภาค เพื่อการวิจัยและการเผยแพร่ความรู้ให้แก่เยาวชนในทุกระดับ จึงได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือ โดยการจัดทำบันทึกข้อตกลงทางวิชาการ ระหว่าง กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ และมูลนิธิวิจัยนกเงือก ในการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการต่างๆร่วมกันต่อไป เป็นที่ทราบกันดีว่า ในปัจจุบัน การทำลายป่าอันเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อประเทศ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากผืนป่าใหญ่กลายเป็นหย่อมป่า และมีสภาพเสื่อมโทรม ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าหลายชนิด โดยเฉพาะ นกเงือก ซึ่งต้องทำรังในโพรงไม้ขนาดใหญ่ ทำให้เกิดการขาดแคลนโพรงไม้ขนาดใหญ่ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชากรนกเงือกในประเทศไทย ที่มีนกเงือกถึง สิบสาม ชนิดพันธุ์ และเป็นแหล่งวิจัยด้านองค์ความรู้เกี่ยวกับนกเงือกมากที่สุด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้นำเทคโนโลยีการใช้สัญญาณดาวเทียมติดตามนกเงือก ทำให้ทราบว่า นกเงือกกรามช้างปากเรียบ ซึ่งพบว่าทำรังในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี มีการอพยพย้ายแหล่งเป็นระยะทางไกล ถึงป่าทางภาคใต้ของประเทศไทย และป่าทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซีย ดังนั้น การวิจัยตามเส้นทางอพยพอย่างเข้มข้น จึงมีความสำคัญ เพราะยังไม่เคยพบว่านกกินผลไม้จะอพยพเป็นระยะทางไกลเช่นนี้ ในขณะเดียวกัน ตามเส้นทางอพยพนั้น เกี่ยวข้องกับชุมชนและผืนป่าต่างๆ โดยเฉพาะตามแนวเขตชายแดนภาคตะวันตกของประเทศไทย และชายแดนประเทศเมียนมา ตลอดจนถึงภาคใต้ชายแดนประเทศมาเลเซีย จึงเล็งเห็นความจำเป็นในการศึกษาวิจัยและให้ความรู้ ประชาสัมพันธ์ให้แก่ชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์นกเงือกเหล่านี้ต่อไป วัตถุประสงค์ เพื่อร่วมกันดำเนินกิจกรรมทางวิชาการในด้านการวิจัยเกี่ยวกับชีววิทยาและนิเวศวิทยาของนกเงือกอย่างต่อเนื่อง ระหว่างกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ และมูลนิธิวิจัยนกเงือก สอง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรของทั้งหน่วยงาน รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ ได้ศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เฝ้าระวังทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป สาม เพื่อร่วมดำเนินกิจกรรมในด้านการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ความรู้ โดยให้ตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยใช้นกเงือกเป็นสื่อ เป้าหมาย ให้เกิดความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินงานทางวิชาการ งานวิจัยนกเงือก และการเผยแพร่ความรู้ให้แก่นักเรียน นักศึกษา เยาวชน และประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่ป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ ส่วนที่สอง ฮาลาบาลาโดยรอบอย่างจริงจัง นกเงือกเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ มีพฤติกรรมทำรัง การรวมฝูงที่น่าสนใจ ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี สามารถส่งเสริมเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ภายในป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ส่วนที่สอง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบดูแลในพื้นที่ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ด้วยดีต่อไป